ผมมีพระบ้านพระเครื่องกรุงเทพมหานครมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเหรียญนี้นะที่หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนี้จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตปี 2539 นะครับมหาบารมีสร้างอุโบสถวัดนกนะครับพระเครื่องกรุงเทพนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองสภาพพอสวยนะครับต่อโค้ดด้านหน้าเหรียญนะครับก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองประเทศไทยมายาวนานอยู่แล้วนะครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับด้านหน้าใช้เป็นพิมพ์พระแก้วมรกตแบบนี้นูนเด่นสวยงามกระไหลทองยังเต็มๆอยู่นะครับเราดู นี่พุทธศิลป์สวยงามมากๆนะสำหรับพระแก้วมรกตนะครับโค้ดก็จะเป็นโค้ดตอกนะครับตอกด้านหน้าเหรียญแบบนี้นะครับข้างล่างสุดก็จะเป็นฟอนต์ กำกับพระแก้วมรกต นะครับออกวัดนกนี่งานใหญ่อยู่แล้วนะครับด้านหลังใช้เป็นรูปพระอุโบสถนะครับตามชื่อรุ่น นะครับรายละเอียดด้านหลังเราเนี่ยเห็นไหม สวยเดิมคมชัดนะครับรูปพระอุโบสถงดงามมากนะครับ กำกับปีพ.ศ.ชัดเจนนะครับ2539 วัดนกกรุงเทพนะครับองค์นี้นะผมเปิดไว้170 บาทรวมส่งนะครับใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้องค์ตามในคลิปเลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม